อ่ะนะคะ เด็กๆจะตัดได้แบบนี้นะคะ หนูเห็นรอยสีดำไหมลูก รอยสีดำที่เป็นเส้นๆนะคะ หนูพับตามรอยสีดำนะคะ พับ พับ วางกับพื้นนะคะลูก แล้วหนูก็พับให้ตรงรอย กดนิดนึง พับ นะคะ ตรงรอยสีดำนะคะลูก อ่า มันก็จะพับพับเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ย พับเป็นแบบนี้นะ แล้วหนูเห็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะ ตรงนี้ ตรงนี้ ขอบขาวตรงนี้ ให้หนูทากาว หนูทากาวตรงขอบ แล้วเอาขอบเล็กๆสองขอบมาติดกัน อันนี้อาจจะให้ผู้ปกครองช่วยนะคะ ถ้าหนูจับไม่ได้อ่านะคะ เมื่อเราติดได้แบบนี้แล้วนะคะ เห็นไหมคะนี่ติดร่มไว้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาทดสอบนะคะ ตรงก้อนเมฆตรงนี้ระบายสีด้วยนะคะ ตรงพื้นตรงนี้ระบายสี เขียนตามรอยปะค่ะ กางร่มใส่เสื้อกันฝนเมื่อฝนตก อย่าลืมเขียนชื่อนามสกุลแล้วก็ชื่อโรงเรียนด้านบนนะคะ ทีนี้มาทดสอบนะเรามาทดสอบว่าร่มของเรากับเสื้อกันฝนเนี่ยกันน้ำได้จริงไหมจากวัสดุที่เราเลือกนะคะ ให้เด็กๆค่ะ เอาหลอดเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เอาน้ำเนี่ยค่ะใส่ภาชนะเล็กๆ ใส่แก้วเล็กๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอาหลอดค่ะ จุ่มลงไปนะคะ เมื่อเมื่อหลอดนะคะ มันจุ่มน้ำใช่ไหมคะอ่าในนี้ในหลอดเนี่ยมันว่างๆ จริงๆแล้วมันไม่ว่างนะคะ มันมีอากาศอยู่นะคะ อากาศมันจะอยู่ในหลอด พอเราจุ่มลงไปในน้ำ น้ำนะคะ มันก็จะดันอากาศนะคะขึ้นมา น้ำมันก็จะเข้าไปแทนที่ มันก็จะอยู่ในหลอด นี้เราก็จะปิดข้างบนด้วยนิ้วของเราไม่ให้อากาศมันเข้านะคะ เมื่ออากาศมันเข้าไม่ได้แล้ว น้ำที่มันอยู่ในหลอดค่ะ มันก็จะไปแทนที่อากาศที่มีอยู่เดิมนะคะ ทีนี้เราจะทดสอบ ถ้าเราปล่อย เราเปิดนิ้วขึ้น เราเปิดนิ้วนะคะ อากาศมันก็จะเข้าไปในหลอดเหมือนเดิม เมื่ออากาศเข้ามาในหลอด มันก็จะมาดันน้ำที่อยู่ตรงนี้ให้มันหลุดออกมานะคะ อันนี้เขาเรียกว่าการเก็บกักน้ำไว้ในหลอดนะคะ อากาศมีแรงดันนะ ต่อไปเราจะทดสอบตรงนี้โดยการปล่อยน้ำลงไป หนึ่ง สอง สาม อือ ดูซิดูซิดูซิฝนตกแล้วแต่ ไม่เปียกค่ะมาโดนเสื้อกันฝนตรงนี้ก็ไม่เปียกค่ะแสดงว่า เสื้อกันฝนของเรากันน้ำได้จริงเอามาหยดลง ลงบนนี้ก็ได้อ่ามันก็จะกลิ้ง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 แต่ว่าไม่เปียกนะคะไม่เปียกอ่าตุ๊กตาของเราไม่เปียกแสดงว่าสิ่งที่เราคิดว่าสามารถกันน้ำได้เนี่ย เราคิดถูกแล้วนะคะงั้นเด็กๆล่ะคะอาจโชว์นะคะทำแล้วลองมาอวดกันว่าสิ่งที่เด็กๆคิดแล้วเมื่อนำมาทดลองปฏิบัติจริงเนี่ยเป็นอย่างที่เราคิดหรือเปล่าสามารถกันฝนให้กับตุ๊กตาตัวนี้ได้จริงไหมนะคะอย่าลืมทดสอบด้วยนะนะคะทดสอบด้วยแล้วก็อัดคลิปส่งมาอธิบายให้ฟังกันนะคะว่าเด็กๆใช้วัสดุอะไรนะคะแล้วผลการทดลองเป็นยังไงนะคะเป็นจริงอย่างที่เราคิดไว้ไหมนะคะมันเอ่อ กันน้ำได้จริงหรือเปล่านะคะเหมือนกับที่เราคิดไหมนะคะอันนี้หน่วยฝนนะคะก็จบเพียงเท่านี้อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะคะอยู่บ้านตอนนี้ก็ต้องใส่แมสนะล้างมือป้องกันตัวเองนะคะอย่าประมาทเพราะว่า เห็นไหมเราไม่ได้เรียนมานานมากเป็นเพราะอะไรนะคะเป็นเพราะเชื้อโรคนะคะไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า นะคะโควิดตัวร้ายนั่นเองนะคะอย่าลืมล้างมือบ่อยๆค่ะเจ็ดขั้นตอนที่เราได้บอกไปตั้งแต่ตอนเปิดเทอมนะคะเจ็ดขั้นตอนยังใช้ได้อยู่นะคะแล้วก็อย่าลืมออกนอกบ้านหรืออยู่ในบ้านก็แล้วแต่ออกไปแค่นอกบ้านเราก็ต้องสวมแมส นะคะปิดให้เรียบร้อยนะคะแบบนี้แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะแล้วก็ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะอย่าเล่นเกมเยอะนะคะลูกจำไว้ด้วยนะคะฝากไว้แล้วก็อย่าลืมทำในแบบฝึกหัดนะคะในแบบฝึกหัดก็จะมีสองหน้าค่ะเป็นภาษาอังกฤษ A ถึง Z ฝึกเขียนนะคะ A B C ถึง Z เลยนะคะฝึกเขียนด้วย ในสัปดาห์นี้ จบเพียงเท่านี้ทบทวน ทบทวนทบทวนเพลงอะไรนะคะ เพลงอะไรนะลูก ฉันคือเมฆอ่า ฉันคือเมฆ ลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอน้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเจออากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันจึงเข้ามาเข้ามารวมตัวกันมาผูกสัมพันธ์เป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆลอยไปลอยมา อยู่บนฟากฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป เอ๊จบแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย อย่าลืมส่งงานนะคะ อ่านะคะติดให้หมดเลยนะคะทั้งด้ามร่มแล้วก็ตัวร่มตรงนี้ด้วยพอติดเสร็จแล้วนะคะลูกหนูตัดตามรอย โดยกรรไกรนะคะตัดตามรอยขอบ สีดำ นะคะตรงเนี้ยนะคะตัดออกมาก็จะได้เป็นสองชิ้นเดี๋ยวเราจะมาประกบเป็นร่มนะคะเดี๋ยวเราจะมาประกบเป็น สวัสดีค่ะมาแล้วคลิปสุดท้ายนะคะของหน่วยฝนวันนี้ กิจกรรมนะคะที่เกี่ยวกับ ใบงานชิ้นนี้นะคะก่อนที่เด็กๆจะมาทำใบงานชิ้นนี้ให้เด็กๆสำรวจ สำรวจในบ้านของตัวเองบริเวณบ้านเด็กๆคิดว่ามีสิ่งใดบ้างที่สามารถ กันน้ำได้ วิธี กันน้ำได้เนี่ยหมายถึงเด็กๆลองมองดูรอบๆมันมีอะไรบ้างนะที่มันโดนน้ำแล้วมันไม่เปียกหรือน้ำมันไม่ซึมเข้าไปโดนผิวสมมุติว่าเด็กๆหาอะไรก็ได้นะคะเลือกมา คิดก่อนวางแผนลองดูซิเมื่อกี้เราก่อนหน้านี้ คุณครูบอกแล้วว่าให้เด็กๆสังเกตอะไรนะลูกร่ม เสื้อกันฝนใช่ไหมคะว่าเออมันทำมาจากวัสดุอะไรนะทำไมมันถึงไม่เปียกน้ำทำไมโดนน้ำฝนแล้วน้ำมันไม่หยดลงมานะคะทำไมเราใส่เสื้อกันฝนแล้วเสื้อข้างในเราไม่เปียกหรือตัวเราไม่เปียกทำไมเวลาเรากางร่มนะคะน้ำฝนมันถึงได้ไม่หยดลงศีรษะหรือไม่เปียกตัวอ่าเขาทำมาจากอะไรให้เด็กๆลองหาบริเวณบ้าน นะคะเอ่อสมมุติว่าคุณครูนะคุณครูก็เป็นเด็กๆนะคะคุณครูก็มองอืมอะไรบ้างนะ ที่คุณครูคิดว่า เออมันจะไม่เปียกน้ำคุณครูหยิบมาหนึ่งอย่างอ่ะสมมติคุณครู เออคุณครูคิดว่าอันเนี้ยกระดาษทิชชู่ มันจะไม่เปียกน้ำนะ เออหนึ่งอย่างละคุณครูก็วางไว้ก่อนไปหารวบรวมไว้ อ๋อคุณครูเจอห่อขนม เออชอบกินขนมอะคุณครูเจอห่อขนมคุณครูก็ไป หยิบมันมาไว้อ่าสมมติว่านี่เป็นห่อขนมนะคะอย่างที่เท่าไหร่ละคะ อย่างที่หนึ่งใช่ไหมลูกอย่างที่สองเป็นห่อขนม คุณครูก็มองอีกอุ้ยแม่เราไปตลาดบ่อยมากเลยอะ เรามีอุ้ยเรามีถุงเซเว่นเยอะเลยเออถุงนี่แหละ มันน่าจะไม่เปียกนะมันน่าจะกันน้ำได้อะคุณครูก็เอามาไว้ อ่าทีนี้ พอเด็กๆเลือกได้แล้ว ต้องมีการทดสอบค่ะ ในสามอย่างนี้ เราจะทดสอบว่า ฝน้ำมันไม่เปียก นะคะเราทดสอบยังไงวิธีการทดสอบนะคะลูกเราก็หยิบ ที่เราเลือกไว้เนี่ยขึ้นมา เพิ่ม หลอดอีกอันนึงวิธีการเราจะกักน้ำไว้ในนี้ได้อย่างไร เออเราจะกักเก็บน้ำไว้ในหลอดนี้ได้ยังไง เราก็ต้องเอาหลอดจุ่มลงไปในน้ำใช่ไหมคะแล้วก็ เอานิ้ว ปิดข้างบนไว้ แล้ว ยกหลอดขึ้น สังเกตไหมว่าน้ำเนี่ยมันอยู่ในหลอดเห็นไหมคะนี่น้ำอยู่ในหลอดมันไม่หยดเห็นไหมลูกแล้วถ้าเราจะปล่อยน้ำลงมาทำยังไงก็หนูก็เปิดมือด้านบนเปิดนิ้วอาให้มันหยดลงมาเห็นไหมคะหนึ่งหยดเท่านั้น และสังเกต เอ๊ะ น้ำมัน เปียกมาถึงข้างใต้ไหมนะ อ่าถ้ามันไม่เปียกแสดงว่ามันกันน้ำได้ใช่ไหมลูกอ่ามันวางไว้ก่อนหนึ่งอย่างละอันนี้มันกันน้ำได้นะ หนึ่งชนิดละเรามาดูชนิดที่สอง ให้เด็กๆหาเองนะอะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเหมือนคุณครูนันเลยที่เด็กๆมีอยู่ที่บ้านเฮ้ยเรามองเห็นใบตองอ่ะเอ้ยเราเอาใบตองมาก็ได้เราเจอใบไม้อ่าเราว่าใบไม้มันไม่เปียกนะเราลองเอาใบไม้มาก็ได้นะคะ สามอย่างพอแล้วเรามาทดสอบ อ่ะ ต่อไปคุณครูจะใช้กระดาษทิชชู่อุ้ยกระดาษแผ่นมันหนา คุณครูว่ามันไม่เปียกหรอกเนี่ยมันไม่เปียกนะมันไม่หยดแน่ๆเลยทำวิธีเดียวกัน ทำวิธีเดียวกัน กักน้ำไว้ในหลอดค่ะเอาหลอดจุ่มลงไปแล้วปิดแบบนี้ แล้วยกขึ้นอย่าเพิ่งปล่อยมือนะอย่าเพิ่งปล่อยนิ้วนะคะให้มันมาถึงวัสดุของเราก่อนแล้วค่อยหยดมันลงไปอุ๊ย ที่คุณครูคิดไว้ ผิดเลย อุ้ยนะคะอ้าวแยกไว้อีกหนึ่งทาง กระดาษทิชชู่กันน้ำไม่ได้ เออคุณครูนันคิดได้ยังไงไม่รู้ว่ามันกันน้ำได้ ก็กระดาษทิชชู่มันก็กระดาษอะมันก็เปียกเนาะ เออคุณครูนันคิดได้ยังไงไม่รู้ เด็กๆต้องคิดได้เก่งกว่าครูนะคะลูก เอาละสุดท้าย ถุงพลาสติก อ่าถุงพลาสติก เด็กๆคิดว่ามันกันน้ำได้ไหมลูก เด็กๆว่ามันกันน้ำได้ไหม กันได้ไหมคะ อ๋อ บางคนก็บอกได้ บางคนก็บอกไม่ได้ครูถุงรั่วน้ำมันก็เปียก ไม่เกี่ยว <laughs> อ่าเหมือนเดิมนะคะ จุ่มลงไป ปิดปุ๊บ ยกขึ้นมา แล้วก็ทำการทดสอบค่ะ หยดลงไปบนถุง ตุ้ม อุ้ย อุ้ย มันกลิ้งอยู่บนถุงนี้ได้ด้วย อ่า มันกลิ้งอยู่บนถุงนี้ แล้วมันก็ไม่เปียกด้วยข้างในมันไม่เปียก อ่า สรุปว่า อุปกรณ์สามอย่างของเราที่เราเลือกไว้ อุปกรณ์สามอย่างที่เราเลือกไว้นะคะ มีกี่อย่างที่สามารถกันน้ำได้ มีกี่อย่างที่สามารถกันน้ำได้ มีหนึ่ง มีสองนะคะ สองอย่าง เพราะมันทำมาจาก พลาสติกทีนี้ ทีนี้ ทีนี้ เราจะมาทำใบงานนี้นะ เราจะมาทำใบงานนี้ ให้เด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเลือกมาอย่างเดียว เลือกมานะคะ ให้เด็กๆเลือกมาแล้วก็เพื่อที่จะเอามา ติด เป็นเสื้อกันฝนนะคะ เพื่อจะนำมาติดเป็นเสื้อกันฝน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวิธีการทำทำอย่างไร แล้วก่อนที่จะติดเสื้อกันฝนนะคะ มันก็จะมีให้ทำร่มด้วยอีกอย่างหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ใบนี้ ใบนี้กับใบนี้จะอยู่ด้วยกันนะคะ ใบนี้กับใบนี้จะอยู่ด้วยกันทำด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลงมือทำนะคะ วิธีการทำ เดี๋ยวต่อจากคลิปนี้เลยนะคะ